บทที่ สิบแปด ai ออกเสียง A บทเรียนสำเร็จรูปการออกเสียงสะกดคำภาษาอังกฤษ ที่ปรึกษาในด้านการออกเสียงสระพยัญชนะภาษาอังกฤษ มิสเตอร์ปีเตอร์เบนเนต ชุดการสอนนี้สามารถใช้สอนแทนครูได้ เด็กชายรัฐพงศ์ภูวเดชากุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน รางวัลเหรียญทองการแข่งขัน Spelling Bees ช่วงชั้นที่สอง ในงานศิลปหัตถกรรมและส่งเสริมศักยภาพนักเรียน วันนี้เราจะเรียน ai ออกเสียง A นะคะนักเรียน I ไม่ต้องออกเสียงค่ะ ออกเสียง A นะคะ ออกเสียงพยัญชนะต้นเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกันนะคะ A เป็นสระก็ออกก่อนเลยค่ะ A F W L T P N R J S S N A G Ch M P P B G S นักเรียนเก่งมากเลย ตั้งใจดีมากค่ะ ต่อไปก็ออกเสียงตัวสะกดนะคะ A D L T D N L L N L L L N N L N T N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  T เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปก็สะกดพยัญชนะต้นกับสระนะคะ แบบที่เราเคยทำค่ะ เก่งจังเลยค่ะนักเรียน ต่อไปก็ออกเสียงพยัญชนะต้นกับสระ พร้อมกันค่ะ A A F F W W L L T T P P N N R R J J S S S N S N A K A K Ch Ch M M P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  B B G G S S เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปก็สะกดเป็นคำนะคะ A A D F F Fail W W Wait L L Led Tr Tre Train P P Pale N N Nail R R Rain J J Jail S S Sail S N Sne Snail A K A K Again Ch Ch Chain M M Mail P P Paint P P Pen B B Brain กร เกร grain เซ เซ cent เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปก็อ่านคำพร้อมกันนะคะ A Ed Fell Wet Led Train Pale Nail Rain Jail Sail Snail Again Chain Mail Paint Pen Brain Grain Cent เก่งจังเลย ต่อไปก็อ่านเองนะคะ คุณครูจะอ่านสองตัวแรกค่ะ นักเรียนก็อ่านต่อไปเลยนะคะลูก A Ed เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนเก่งทุกคนเลยค่ะ ทีนี้จบแล้วเราก็ต้องสอบนะคะ นักเรียนนะ อาสอบก็เหมือนเดิมค่ะ คุณครูก็จะมีข้อให้เลือกสองคำ คุณครูออกเสียงตัวไหนนักเรียนก็เขียนคำตอบตัวนั้นลงนะคะ ต่อเลยนะคะนักเรียน ชุดที่หนึ่งค่ะ เอ ไอ กับ โอ เอ สระตัวใดออกเสียง A หมดเวลาค่ะ เสียง A ก็ที่เราเรียนไปในบทเมื่อกี้นะคะ คุณครูจะย้อนให้ดูนะคะ เห็นไหมที่เราออกว่า เซน เซเอเซ เห็นไหมคะ เอ ไอ เป็นเสียง A ในบทนี้ก็คือ เอ ไอ นะคะ เสียง A คุณครูก็มาซ้ำให้นักเรียนจำให้ได้ยิ่งขึ้นค่ะ เอ ไอ ก็เป็นเสียง A นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้ว โอ เอ ก็เป็นเสียง O นะคะ ในบทที่แล้ว ข้อต่อไปค่ะ จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า เอด หมดเวลาค่ะ ตัวที่ออกเสียง A ก็คือ เอ ไอ ที่เราเรียนในบทนี้นะคะ A D ขึ้นต้นด้วย A ก็ A ขึ้นเลยค่ะ A D ง่ายๆ เห็นไหมคะ ชุดนี้จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า cell cell หมดเวลาแล้วค่ะ ขึ้นต้นด้วยเสียงออกไรฟัน ลมรั่ว cell ก็คือเสียง S นะคะ cell ชุดนี้จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า wait wait หมดเวลาค่ะ wait คือ ว เอ เว นะคะ w ว อันนี้คือวแหวนนะคะ w เอ เว ว เอ เว wait เก่งมากค่ะ ชุดนี้จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า nail nail หมดเวลาค่ะ Nail ก็คือนอเอเน nail นะคะ เนลอ nail นอหนูก็คือ n นอหนูนะคะเนเอเน nail เก่งมากค่ะ ชุดต่อไปจงเขียนคำที่ออกเสียงว่า train train หมดเวลาค่ะ train ทร ทรก็คือ ทรอตัวนี้นะคะ ทรอเอเทร ทีทอทหาร R รอเรือ ทรอเอนอ train train ชุดนี้จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า jail jail หมดเวลาค่ะ jail ก็คือ เจ เอเจ จอเอเจ เจล ลอลิงนะคะ ข้อต่อไปค่ะ จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า paint paint หมดเวลาค่ะ paint มีเสียง เสียงทีลงท้ายด้วยนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า pen เหมือนกันค่ะ pen เพอเอเน pen pen แต่อันนี้มี t ลงท้ายคือตัวนี้ค่ะ ต่อไปจงเขียนคำว่า again again หมดเวลาค่ะ again ก็คือ ag a again again คือตัวนี้นะคะ ชุดนี้จงเขียนคำที่ออกเสียงว่า chain chain หมดเวลาค่ะคำว่าเชนขึ้นต้นด้วยเชเชชอช้างชอช้างก็คือเช เอเชเชนตัวนี้นะคะกระแทกเสียงนะคะ ต่อไปจงเขียนคำว่า paint paint เฉลยค่ะคำว่า paint ก็คือ p a p paint คือตัวนี้นะจ๊ะ ข้อสอบของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนก็รวมคะแนนนะคะ เขียนคะแนนแล้วเอาไปให้คุณครูเช็คอีกทีนะคะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะที่ช่วยควบคุมนักเรียนค่ะ วันนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนที่ยังไม่คล่องนะคะ กลับไปเปิดคลิปการสอนคลิปนี้นะคะ เอ ไอ ออกเสียง A แล้วก็ฝึกที่บ้านอีกทีนะคะ นักเรียนสามารถฝึกหลายๆรอบได้ค่ะ เพื่อให้มันจำนะคะ เพื่อให้มันคล่องขึ้น การฝึกครั้งเดียวมันไม่จำนะคะนักเรียน เพราะว่าเราเรียนหลายตัวนะคะ หลายสระ เพราะฉะนั้นนักเรียนกลับไปบ้านต้องไปฝึกอีกค่ะ นักเรียนต้องเก่งแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนดีมากค่ะ เจอกันใหม่ในบทที่ สิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ